ครับผมก็หนึ่งก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะผมอ่าตอนนี้ผมขับรถเคลื่อนไปที่อ่าไร่ชาฉุยฟงแม่จันนะครับผมพี่น้องตอนนี้คืออันนี้คือบรรยากาศคร่าวๆก่อนที่เราจะไอ้นี่นะใกล้จะถึงที่ไร่ชานะผมอ่านี่ไงไร่ชาฉุยฟงนะผมก็ลูกศรชี้ไปทางนี้ผมให้เราขับตามได้เลยนะผมอ่าไปเออเนาะทำไมไร่ชานี่มันปลูกอะไรวะเนี่ยต้นอะไรวะเนี่ยที่มันสูงมากเลยนะครับผมโอเคนะอยากจะบอกว่าอ่ามันยังไม่ถึงนะผมถ้าใครอยากจะดูให้มันเร็วๆนะผมให้เราเลื่อนไปที่ห้านาทีครึ่งได้เลยนะผมเพราะว่ากว่าที่ผมจะขับรถเคลื่อนไปถึงที่จุดอ่าตรงสถานที่ไร่ชาฉุยฟงนี่มันนานมากเลยนะผมโอเคเพราะว่าผมพูดไปแบบนี้เนาะมาอันนี้คือผมบอกไว้ก่อนสำหรับคนที่ <laughs> ขี้เกียจดูจากเริ่มต้นไปที่อันนี้นะผมเพราะว่าแต่ละคนมันชอบเลื่อนอยู่แล้วไงครับผมผมก็เลยแนะนำให้เลื่อนไปที่ห้านาทีครึ่งได้เลยนะผมไปโอเคตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าประตูนะผมนี่ฉุยฟงโอ้โหใหญ่มากเลยนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าไม่มีใครเดินชมนะผม <laughs> มันก็ไม่มันไม่มีใครเดินชมอยู่แล้วผมนี่ไงโอ้โหประตูอันนี้คือประตูทางเข้านะฮะให้เราขับเข้าไปได้เลยนะผมอยากจะบอกว่าเส้นทางที่เราขึ้นไปในจุดเนี้ยคือมันนี่มากเลยนะขึ้นภูเขาเลยนะเนี่ยดูดิมันชันมากเลยนะไปทางด้านซ้ายด้านขวาประกอบไปด้วยชาที่สวยงามมากเลยนะผมนี่โอ้โหพี่น้องดูดิฮะนะครับผมไปโอ้โหโอ้เลี้ยวซ้ายอะไรเนี่ยทางโค้งนะผมอ่าโปรดระวังอะไรวะรถวิ่งสวนทางกันอะไรของมันไม่รู้แหละเนี่ยผมอันนี้ก็จะเจอกับชาวบ้านที่เขามาเก็บชาหรือเปล่าเนาะก็ไม่รู้นะผมโอ้โหบรรยากาศสวยครับผมวันนี้ฝนจะตกไม่ตกนะผมมาโอ้โหไร่ชาสีเขียวหมดเลยอ่ะเขายังไม่เก็บกันใช่ไหมเนี่ยนี่ครับผมนี่ไงโอ้โหสวยงามมากเลยดูดิตอนนี้เราขับไปช้าๆก่อนนะ <laughs> ผมคิดว่าผมขับช้าแล้วผมแต่ไม่คิดว่าน่าจะช้าแล้วนะก็พยายามจะไอ้นี่อยู่นะไปถึงไอ้นี่อยู่โหเสาไฟฟ้านะฮะทันดีอยู่นะผมไม่ถึงอยากกับว่างาชันขนาดนั้นเนาะรอบไปด้วยไร่ชาที่บอกเลยว่าเขียวกระจีมากเลยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่นิยมถ่ายรูปอยู่นะผมนี่ไงตรงนี้ครับผมทางด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายนี่สั่งอะไรกินเนาะด้านขวานี่ไงนี่ผมอ่ามันจะมีข้อความเขียนอยู่นะว่าเป็นไร่ชาฉุยฟงตรงนี้นะแบบนี้ผมอ่าก็นั่งถ่ายยึงถ่ายจะถ่ายยังไงก็เลือกของคุณนะฮะ <laughs> โอเคไม่มีใครเดินเข้าไปในไร่ชาเลยหรือวะเออเนาะนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยมีรถมาด้วยนะฮะเออเจอเพื่อนหน่อยก็ยังดีนะผมคลิปเก่า <laughs> คลิปที่ผ่านมาที่ที่ผมไปที่อะไรนะไร่ชาหนึ่งศูนย์หนึ่งนี่ <laughs> ไม่มีใครขับผ่านไปเลยอะครับก็บางทีก็เหงาเนาะ เออเนาะ ไปผมคิดว่าน่าจะถึงแล้วนะตอนนี้ นะดูดินู่นครับผมตึกใหญ่ๆบ้านใหญ่ๆนู่นนะที่เขาอ่ะ คนแห่กันซื้อเค้กซื้อชาซื้ออะไรต่างๆนานาที่เขาขายอ่ะก็กินกันนะผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปกินด้วยนะ เดี๋ยว เราจะกินอะไรดีเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเมนูใกล้ๆกันอันนี้น่าจะเป็นรูปปั้นชนเผ่าอาขาหรือเปล่าเนาะ นะผมก็ไปยืนถ่ายรูปได้นะผม ยืนถ่ายรูปอย่างเดียวอย่างเดียวก็ได้ยืนถ่ายรูปอย่างเดียวนะผมอยากกระโดดถีบเขาละนี่เจอเพื่อนอีกละ เออโอเคโอ้ยผมต้องหลบนะเนี่ย นี่คนขับมอเตอร์ไซค์มาเที่ยวด้วยเว้ยเรามีเพื่อนแล้วนี่ไงไร่ชา ไร่ชา ใหญ่มากเลยนะในจุดนี้บอกเลยว่าตรงนี้นี่ใหญ่มากเลยเนาะ เออ ปกติทางด้านซ้ายเขาจะเปิดให้เที่ยวอยู่นะแต่ไม่รู้รอบนี้ขึ้นไปได้ไหมไม่น่าจะขึ้นไปได้ขึ้นไม่ได้ครับผมเขาปิดเส้นทางไว้ครับผม อ่าเมื่อเรามาถึงในจุดนี้แล้วเนาะให้เรา อันนี้ถึง วงวงเวียนละนี่ไงให้เราวงเวียนนะผมมันบอกแบบนี้เนาะ ไปจราจรมันบอกแบบนี้ครับผมให้เราทำตามกฎจราจรด้วยนะฮะป่ะ เอียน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 ขวาไปครับจังหวะนี้ <laughs> เออแต่ด้านซ้ายมีวะเฮ้ยอันนี้อะไรวะห้ามเข้าเฮ้ยทำไมห้ามเข้าอ่ะห้ามเข้าทำไมไม่เอาอะไรมาปิดวะเฮ้ยขับเข้าไปดิ <laughs> ไม่ได้ครับผมอ่าทางเข้าอยู่ทางนี้ครับผมเดี๋ยวเรา ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะ นี่ไง ที่จอดรถที่จอดมอเตอร์ไซค์ก็มีนะผมให้เรามอเตอร์ไซค์นี่ขับขึ้นไปด้านบนนู้นเลยนะเออนะมันจะมีอยู่นะฮะ ส่วนรถยนต์นี่ใกล้ๆแถวนี้ ที่ว่านอะไรก็จอดไปครับผม ปกติมันจะมีคนไอ้นี่อยู่นะคอยบริการอยู่นะไม่รู้วันวันนี้จะมีหรือเปล่าเนาะไม่น่าจะมีนะฮะนี่ครับ ไม่เห็นเลยนี่ไง ขณะนี้เรามาถึงไร่ชาฉุยฟงแม่จันแล้วนะฮะแม่จันหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้ว่า <laughs> มันอยู่ทำไปแม่จันนะผมก็เลยเรียกแม่จันนะผมโอเคไม่เป็นไรนี่ไงป้ายบริษัทอะไรวะเนี่ยชาฉุยฟงอะไรมันจำกัดนะ โอเคนี่ไงบริษัทชาฉุยฟงจำกัดจริงด้วยนะฮะ โอ้โหตอนนี้เราขับมาถึงสถานที่เรียบร้อยแล้วนะผมให้เราเลี้ยวซ้ายได้เลยนะฮะสำหรับคนที่จอดมอเตอร์ไซค์นะผมโอเคเดี๋ยวเราเปิดคลิปก่อนนะผม ครับผมก่อนหนึ่งก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะผมอ่าสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยผมโอเคนะผมตอนนี้ผมอยู่ที่ไร่ชาฉุยฟงแม่จันเนาะคือบอกเลยว่าอ่า สวยงามมากนะผมเพราะว่าช่วงนี้มันเป็น อ่ายอดชามันขึ้นมาแล้วมันใหญ่มากเลยครับผมมันเดินชมอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวเราลองเข้าไปข้างในกันดูนะผมโอเคถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอินโทรมา ครับผมอ่าตอนนี้เดี๋ยวเราเริ่มจากจุดนี้กันเลยนะผมอ่าเมื่อกี้ที่ผมเปิดคลิปไปครับผมบางคนอาจจะสังเกตว่าผม <laughs> ถ้าไปใส่ตาไม่อยู่ในกล้องนะผมไม่ดูกล้องกันเลยแบบนี้คือคนมันเดินไปเดินมาเยอะมากแล้วผมผมก็เลยดูข่าวนะผมก็เลยนะต้องขออภัยผมก็นะฮะ เออเนาะเพราะปกตินี่ผมจะถือแบบนี้แล้วก็ <laughs> นี่ไงไม่ค่อยได้ถ่ายตัวเองนะผมนะก็เลย เป็นการรบกวนคนอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศนี้ผมโอเคเราไป เราใช้ชีวิตของเราเลยนะครับผมนี่โอ้โหดูดิใหญ่มากเลยอะดูดิ ไปไป ไปได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยนะผม <laughs> โอเคไปจริงแล้วรอบนี้มา วันนี้เราจะกินอะไรกันดีนะฮะพี่น้อง แพนนะพี่น้องเดี๋ยวไม่เชื่อลองดูนะคราวที่เราผมเคยมาสองสามรอบแล้วแต่ผม ไม่ค่อยได้สั่งอะไรกินนะผมเพราะ <laughs> มันไอ้นี่ไงผมไม่ค่อยชอบ อะไร แบบเนี้ยผม ไม่กินชาผม แต่วันนี้จะกินให้ดูนะฮะ โอ้โหโอเคเดี๋ยวลดแสงก่อนนี่ไงท่าน ด้านซ้ายด้านขวาเราสามารถเข้าได้เลยนะด้านขวาน่าจะเป็นอะไรวะของที่ระลึกอะไรแบบนี้หรือเปล่าเนาะเออนะฮะนี่ไง เออนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปด้านซ้ายเลยนะ นี่ไง ตรงนี้ครับผม มันก็จะมีป้ายเมนูในการที่เออชอบอะไรแบบนี้แต่คุณต้องตัดสินใจ นี่ไง <laughs> ต้องตัดสินใจให้เร็วนะผมให้เราอ่านแล้วก็โอ้โหดูราคาเริ่มต้นนะผมหกสิบนะฮะ ร้อยสิบนะครับผมเคสนะผมอ่าเป็นไง ชาเขียวชาอะไรต่างๆนานาเออเยอะแยะมากมายแล้วผม โอ้มีเยอะเนาะหมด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 อ่ามีหมดด้วยนะเคสแครอนหมดนะผม อืมโอเค นี่ไงโอเคเดี๋ยวเราสั่งเมนูที่เราชอบกันก่อนเลยนะผมผมไม่ได้ชอบอะผมหาราคาถูกไว้ก่อนนะฮะ <laughs> เออนะ
อ่านี่สิ
โอเคผมเมื่อเราสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะมันก็จะมีอะไรมาให้นี่แหละนี่ไงไว้หกสิบบาทผมที่ผมซื้อไปซื้อไปแค่สองรายการนะถ้ามันสั่งเสร็จที่เนี้ยมันจะมีนี่ผมถ้าอุปกรณ์ของเราทำเสร็จแล้วมันจะมี แจ้งเตือนในจุดนี้นะ นี่ไงครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไป อ่าไปเรื่อยๆผมวันนี้มากับแฟนนะฮะ <laughs> เออนะผมเวลาเปิดคลิปเนี่ยให้แฟนถ่ายตลอดนะผม <laughs> แต่ถ้าถ่ายเดินอะไรถ่ายนี่ผมถ่ายโอ้ยคนอันนี้อยู่นะวันนี้ คนไม่ค่อยเยอะนะฮะปกติวันเสาร์วันอาทิตย์นี่เต็มเลยนะผมอ่านะครับผม ไงนี่ไง จังหวะนี้เมื่อเราหาอ่าเราเอารายการมาแล้วเราสามารถนั่งตรงไหนก็ได้ผมตามใจชอบนะผมอ่าโอเคและนี่แหละครับผม นี่อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ผมสั่งเมนูอะไรไปวะก็ลืมแล้วนะผมเดี๋ยวผมดูสลิปก่อนนะ <laughs> สลิป ดูใบเสร็จก่อนนะผมอ่านี่ไงนี่คือหน้าตามีเฮ้ยอันนี้ชาจีนนะผมนี่เพซีหนึ่ง ชามะลิร้อนแล้วก็โอชาอะไรเขียวๆนี่แหละโอเคประมาณนี้ผมเดี๋ยวเราจะชิมกันแล้วนะผมโอ้โหดูนะครับ จังหวะนี้แก่ก่อนนะฮะโอ้ย เฮ้ยทำไมกาแฟมันร้องวะชาผมเอ้ยอันนี้เขาใส่อะไรมาด้วยวะเนี่ย ผมคิดว่าผมสั่นชาเย็นแล้วทำไมมันได้ร้อนวะโอเคไปไปไปดูหน่อยดิโอ้ยเค ร้อน <laughs> ร้อนนะผมทำไมมันร้อนวะโอ้ผมอุตส่าห์สั่นเย็นแล้วเออนะฮะโอ้แม่งหลอกหลอกแม่งโคตรซ่านนะครับดูดิจมด้วย <laughs> เออมาเดี๋ยวเราลองมากินเค้กกันหน่อยดิว่ามันจะเหมือนเค้กทั่วไปหรือเปล่าทำไมมันแผนได้แผนดีจังนะ โอ้โหรสชาติเป็นไงบ้างวะ โอเคพอใช้ได้อยู่นะฮะอันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทนะผมนี่ไงกินได้หนึ่งร้อยครั้งนะฮะ ถ้าเรากินช้าๆนะฮะโอเค ก็อร่อยอยู่นะผมก็เหมือนทั่วไปนั่นแหละฮะผมไม่ได้พิเศษอะไรมากมายนะฮะ <laughs> แต่มันอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้ไงก็เลยต้องแพงนะผมโอเคตอนนี้ผมก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะ เดินชมบรรยากาศคร่าวๆกันก่อนนะผมนี่ไง คนก็แห่มาถ่ายรูปเยอะแยะนะผมไร่ชาฉุยฟง โอ้โห บรรยากาศ ดูดิเดี๋ยวเราจะถ่ายช้าๆนะให้ดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนะฮะ ไป ดูครับพี่น้อง ดูเต็มๆเลย <laughs> ดูดิดูช้าๆเลยผมไม่สนใจใครอ่ะเออใครจะมองอะไรก็ช่างนะฮะพี่น้องถ่ายไว้ก่อนนะฮะ นี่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 ดูดิดูดิ ตรงนี้มีบ่อเลี้ยงปลาด้วยนะนี่นี่มีปลาหลายสีเลย นี่ครับผมโอเคไป ได้เวลาเดินแล้ว <laughs> บางคนก็มาคนเดียวบางคนก็มากับคู่บางคนก็มากับชูหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เออดูดิโอ้โหเยอะเนาะ เฮ้ย นี่ นี่ไร่ชาผมไร่ชา นี่คือไร่ชาฉุยฟงเนาะ ตรงนี้มันเย็นนะพี่น้องติดแอร์ให้ผมเย็นมากเลย แต่ถ้าอยู่ข้างนอกนี่บอกเลยว่าอยู่ไม่ได้เลยนะร้อนมากเลยนะพี่น้อง น่าจะสุดแล้วนะทางด้านซ้ายนี้ อ่าโอเค เดี๋ยวเราลองชมบรรยากาศกลับไปด้านขวาอีกรอบหนึ่งนะผม นี่ไง โอ้โหมีแม่น้ำด้วย น้ำน้ำที่เขาจัดเก็บเองเนาะ ไร่ชาผมสีเขียวเขียวบ้าดูดิเขียวเขียวแบบ เขายังไม่ทันได้เก็บหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะตอนนี้นี่ไง เออเนาะอันนี้ก็ผู้คนนะผม มาเที่ยวกินชานะ ไม่มีแบบว่า ชิมชาฟรีเหมือน <laughs> ไร่ชาหนึ่งศูนย์หนึ่งนะพี่น้องโอ้โห เออชาที่ผมซื้อมาเมื่อกี้ห้าสิบบาทนะผมแล้วก็เคสอีก ร้อยสิบบาทนะผมร้อยหนึ่งหรือเปล่าร้อยสิบบาทนะผมเพราะว่ามันร้อยหกสิบเนาะ โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราออกไปแล้วเราไม่อยู่จุดนี้แล้ว อยากจะบอกว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้กินชาเลยนะผมผมกินแค่ในช่วงที่มัน อ่ายังไงวะแค่ชิมแค่นั้นนะผม มันก็เป็นชาธรรมดานี่แหละผม <laughs> ที่ปู่ย่าตายายพ่อผมกินนั่นแหละครับผมไม่ได้พิเศษอะไรมากมายเนาะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าผมว่ามันเป็นอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวเนาะก็เลยแพงนะผมเป็นเรื่องธรรมดาเนาะโอเคเราไม่พูดในจุดนี้กันนะฮะ <laughs> ไปโอ้ อะไรเนี่ยใครมาแอบเที่ยววะ <laughs> เออพี่น้องดูดิ โอเคครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับผมไม่ใช่หน้าเลยครับผมมันเป็นจุดถ่ายรูปเลยนะผมมีอยู่สองจุดด้วยกันนี่ครับผมหน้าไม้กับอ่าที่ก้อนหินนะผมโอเคเดี๋ยวเราลากันไปด้วยภาพนี้แล้วกันนะผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ